ครับ จะเริ่มสายหน่อยนะครับวันนี้เมื่อกี้คนมาเยอะเกินไปแล้วก็มีการให้ออกไปด้วย <laughs> ออกไปก่อนด้วยนะครับห้องมันเล็กนะครับ วันนี้นะครับเป็นการบรรยายเขาเรียกว่าบรรยายสาธารณะครั้งที่2นะครับ โครงการนี้เราจะจัดเป็นเรื่อยๆนะครับเป็นซีรีส์ไปเรื่อยๆนะครับหมายถึงว่าจะจัดตลอดทั้งปีนะครับก็ส่วนหนึ่งก็จะทำให้ จุดประสงค์สำคัญก็คือจะพัฒนาภาควิชานะครับแล้วก็รวมไปถึงสร้างเครือข่ายทางวิชาการรวมไปถึงให้นิสิต ทั้งมหาลัยรวมไปถึงคณาจารย์ในภาคเหนือตอนล่างนะครับมีโอกาสได้ รับฟังการบรรยายวิชาการจากนักวิชาการที่ มีชื่อเสียงในหลายสถาบันนะครับมาแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับวันนี้เรา ได้โอกาสดีนะครับแล้วก็ เราได้โอกาสดีจาก นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐฐา วินิจนัยภาคนะครับอาจารย์ประจำคณะรัฐศาสตร์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ซึ่ง เดินทางมาแต่เช้านะครับเสียสละเวลาตั้งแต่ตื่นตี 5เนี่ยนะฮะนั่งเครื่องมาบรรยายให้พวกเราฟังกันนะครับในหัวข้อตัวแบบนโยบายสาธารณะใหม่การปฏิรูปการปฏิวัติรูปแบบการบริหารงานภาครัฐนะครับก็คงจะเป็นประโยชน์ต่อนักศึกษาในระดับบัณฑิตศึกษาของเรานะครับรวมไปถึงคณาจารย์ที่ รับผิดชอบในส่วนของเรื่องนโยบายสาธารณะนะครับก่อนอื่นเนี่ยนะครับเรา แนะนำตัวก่อนนะครับของ มีประวัติของวิทยากรคร่าวๆนะครับอาจารย์มีประวัติเยอะแยะมากนะครับเท่าที่ดูเนี่ยนะฮะเราจะได้รู้จักกันคร่าวๆก่อนนะครับอาจารย์ นะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ณัฐฐานะครับจบการศึกษาจาก มหาวิทยาลัย Southern California นะครับระดับปริญญาเอกนะครับ หลายคนคงรู้จักมหาลัย Southern California เป็นอย่างดีว่าติดอันดับ Top 5 ทางด้าน Public Administration และ Public Policy ในสหรัฐอเมริกานะครับอาจารย์จบทั้งปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับปริญญาโทอีกใบหนึ่งจบทางด้านนโยบายสาธารณะนะครับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ส่วนปริญญาตรีนั้นอาจารย์จบที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ Certificate อาจารย์ได้เข้ารับการอบรมอย่างมากมายนะครับสำหรับประกาศนียบัตรนะครับตั้งแต่ เรียนทางด้านนะครับ Case Study นะครับรวมไปถึงเรื่องของ อะไรเยอะแยะมากมายนะครับของ นะครับเราขอข้ามไปก่อนนะครับมันเยอะมากนะครับตำแหน่งนะครับอาจารย์เคย ปัจจุบันอาจารย์เป็นผู้ช่วยอธิการบดีนะครับฝ่าย นิด้าสัมพันธ์นะครับสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นะครับและเคยเป็นผู้ช่วยคณบดีนะครับคณะรัฐประศาสนศาสตร์นะครับแล้วก็เป็นผู้รับผิดชอบหลักสูตรเยอะแยะเลยนะครับ ประเด็นที่อาจารย์สนใจเกี่ยวกับ ที่อาจารย์รับผิดชอบและก็รับผิดชอบในทางวิชาการ แล้วก็มีงานเขียนที่ผลิตต่อเนื่องมาอย่างสม่ำเสมอ ก็คือด้าน Public Policy หรือนโยบายสาธารณะเนี่ยนะครับรวมไปถึงเรื่องของ การวิเคราะห์นโยบายนะครับ แล้วก็ประเด็นสำคัญสำคัญเช่น Good Governance ซึ่งอาจารย์ก็ผลิตงานเขียนมาอย่างต่อเนื่อง นะครับในวารสารทางวิชาการนะครับรวมไปถึงเรื่องของ การวิจัยเชิงปริมาณต่างๆนะครับ ปัจจุบันอาจารย์รับผิดชอบสอน ทั้งระดับปริญญาโทและปริญญาเอกนะครับ ในหลายคอร์สที่เป็นตั้งแต่นโยบายศึกษานโยบายสาธารณะ การนำนโยบายไปปฏิบัติรวมไปถึง กลุ่มนโยบายทั้งหมดนะครับที่อาจารย์รับผิดชอบสอนแสดงว่าวันนี้เนี่ยเราคงจะได้รับความรู้เต็มที่จาก อาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐฐา วินิจนัยภาคนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่อาจารย์ให้โอกาสเรา นะครับในการร่วมรับฟังบรรยายนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอเสียงปรบมือให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐฐา วินิจนัยภาค ครับ เชิญครับ
ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสมาได้บรรยายที่นี่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์ขอตัวนี้ไปนะ คืออาจารย์ชอบยืนพูดมากกว่า ทีนี้เรามาคุยกันดีกว่านะคะ คือเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเรามีทั้งปริญญาตรีใช่ไหมคะ แล้วก็ปริญญาโทด้วย แล้วก็มีคณาจารย์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาดู พื้นนิดนึงนะคะ ก็คือทำความเข้าใจร่วมกันนิดนึงก่อนว่า นโยบายสาธารณะเนี่ยมันคืออะไรนะคะ นโยบายสาธารณะนี่มันก็คือสิ่งที่รัฐบาลเลือกจะกระทำหรือไม่กระทำหมายความว่า มันมีคำหลายคำใช่ไหมมันมีคำว่ารัฐบาลใช่ไหมคะ ทีนี้มันไม่ได้จำเป็นนะว่าสิ่งที่ คำว่ารัฐบาลนี้จะต้องเป็นรัฐบาลระดับชาตินะคะ เป็นรัฐบาลระดับท้องถิ่นก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นหน่วยงานของภาครัฐก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวรัฐบาลที่เป็นครม.หรืออะไรอย่างนั้นนะคะ อาจจะเป็นหน่วยงานของรัฐก็ได้ อย่างเป็นอบต.ก็ได้นะคะ หรือจะเป็นองค์การภาครัฐใดๆ ซึ่งมีนโยบายออกมา เพราะฉะนั้นเวลาที่มันเป็นนโยบายสาธารณะแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะที่ว่าอาจจะเป็นนโยบายระดับชาติก็ได้นะคะ นโยบายระดับท้องถิ่นก็ได้ นโยบายระดับภูมิภาคก็ได้นะคะ เป็นนโยบายขององค์การภาครัฐก็ได้เหมือนกันนะคะ จะเป็นหน่วยงานองค์การระดับกระทรวงก็ได้ ระดับกรมก็ได้ อะไรก็ตามล่ะ ที่มันว่าอยู่ภาครัฐ เป็นภาค Public เนี่ย Public Sector เนี่ยนะคะ ก็ออกมาเป็นนโยบายสาธารณะได้นะคะ โดยที่จะกระทำหรือไม่กระทำนะคะ เราไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่กระทำอย่างเดียว เราไม่กระทำก็ได้ เช่นไม่มีนโยบายที่จะเปิด บ่อนคาสิโนอย่างเงี้ย ไม่มีนโยบายค้ายาเสพติดอย่างเงี้ยก็ไม่ทำนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ทำเนี่ยก็เป็นนโยบายได้เหมือนกัน นี่มันก็จะมีปัญหาอยู่นิดนึงว่าแต่ก่อนเราก็จะพูดถึงในแง่ของว่า Domestic ใช่ไหมก็คือภายในประเทศ ก็เป็นรัฐบาลของเราเป็นหน่วยงานรัฐของเราตอนนี้ตอนหลังมันเป็น globalization มันมีโลกาภิวัตน์ขึ้นมา
3 โมงทานข้าวกันครับ เดี๋ยวผมจะต้องมีธุระไปข้างนอก
มันก็จะมีองค์การ
แต่ฟังก็จะชิ่งแล้ว
อย่างเช่นองค์การ UN อย่างเงี้ยนะคะ WTO อย่างเงี้ยนะหรือว่า IMF อะไรพวกนี้ซึ่งเป็นองค์กร
แล้วเทอมที่สองยังไม่
ที่มันเป็นระดับนานาชาติ
มีเทอมตุ
ทีนี้ไอ้นโยบายขององค์กรนานาชาติเนี่ย
ไม่รวมทั้งปีทั้งเทอมอยู่ ผมสอบถึงตี
มันยังถือว่าเป็นนโยบายสาธารณะไหม
3
ในเมื่อมันไม่ได้อยู่ในประเทศซะหน่อย ก็ยังถือนะคะ ถ้าเราไม่ถือว่ามันเป็นนโยบายสาธารณะไม่รู้จะไปเรียนคณะไหน ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนนะคะ มันก็ยังเป็นนโยบายสาธารณะอยู่นะ เพียงแต่ว่ามันเป็นลักษณะที่ว่าไม่ใช่รัฐบาล มันเหนือชั้นรัฐบาลขึ้นไปอีก ก็คือเป็นที่รวมของรัฐบาลหลายๆรัฐบาลนะ อย่าง UN ก็มาจากประเทศนั้นประเทศนี้นะคะ แต่ก็ยังอยู่ในส่วนที่เรียกว่านโยบายสาธารณะ สิ่งที่ไม่อยู่ในนโยบายสาธารณะก็คือนโยบายของบริษัท ซึ่งเขาจะเรียกว่า corporate policy เขาไม่ได้เรียกว่า private policy นะ เรียกว่า public กับ private ใช่ไหมอันนี้เขาไม่เรียก เขาเรียก public policy กับ corporate policy นะคะ บริษัทขายน้ำอัดลมอย่างเงี้ย ก็เป็นบริษัทก็มีนโยบายบริษัท แต่นั้นไม่ถือเป็นนโยบายสาธารณะ นี่อย่าง NGO นี่มันก็อีกแบบใช่ไหมเป็นองค์กรการกุศลมั่งนะคะบางทีเป็นวัดอย่างเงี้ยนะ วัดก็เป็น NGO อย่างหนึ่งนะ ต้องทำการกุศลใช่ไหมคะ องค์กรอาสาสมัครพวกนี้เป็นนโยบายสาธารณะไหม ไม่เป็น เพราะว่าไม่ใช่รัฐนะคะ ไม่ใช่รัฐ ไม่เป็นนโยบายสาธารณะก็จริงนะ แต่ว่าเวลาที่เราจะเรียนเนี่ย เวลาที่เราเรียนในแง่ของมันเป็นคณะนะ คณะหรือภาควิชาเนี่ย ปกติแล้วนโยบายอะไรที่มันเกี่ยวกับ NGO เนี่ย มันก็จะมาเรียนอยู่ในคณะรัฐประศาสนศาสตร์ เพราะว่ามันไม่สามารถจะไปเรียนอยู่ในคณะบริหารธุรกิจได้ มันต่างกันเกินไปนะคะ แต่ว่าตัวของมันเองเนี่ยจะถือว่าเป็นนโยบายสาธารณะไหม ก็ไม่ใช่ เพราะมันไม่ใช่รัฐนะคะ มันต้องมีลักษณะของความเป็นรัฐอยู่นะ
อาจารย์คะแล้วอย่างกษัตริย์ล่ะคะ
ค่ะ กษัตริย์
นโยบายของกษัตริย์
นโยบาย ทีนี้มันจะมีสองแบบ แบบหนึ่งก็คือกษัตริย์ในฐานะบุคคล กษัตริย์ในฐานะบุคคลเนี่ยท่านมีนโยบายส่วนตัวของท่าน อย่างเช่นเป็นโครงการส่วนพระองค์อย่างเงี้ย ก็ไม่ถือเป็นนโยบายสาธารณะ แต่ว่าถ้าท่านอยากจะมีพระราชประสงค์จะ มีการสนับสนุนจากภาครัฐเข้ามาเพื่อที่จะสนับสนุนโครงการ ในพระราชดำริโครงการส่วนพระองค์อย่างเงี้ย ก็จะเป็นนโยบายขององค์การของภาครัฐนั้นเองที่จะมาสนับสนุนนะ แต่ว่านโยบายส่วนพระองค์เนี่ยไม่ใช่นโยบายของสาธารณะ ทีนี้มันก็จะมีส่วนที่มันเกี่ยวข้องอยู่กับองค์พระมหากษัตริย์ ก็คือสำนัก ราชเลขาธิการอย่างเงี้ย สำนักพระราชวังอย่างเงี้ย อันนี้มันก็จะถือว่าเป็นนโยบายภาครัฐได้ เพราะว่าถ้าคุณไปดูในโครงสร้างของส่วนราชการเนี่ย สำนักพระราชวังก็จะเป็นหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานอิสระ แต่ว่ายังจัดอยู่ในภาครัฐนะ แล้วก็ได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาลในการดำเนินงานนะคะ แล้วก็จะ อย่างเงี้ยก็จะเป็นนโยบายสาธารณะได้นะคะ แต่ถ้าเป็น มันเป็นลักษณะบุคคลไง ถ้าเป็นบุคคลราชการนั้นราชการนี้ท่านมีพระราชประสงค์จะไปเสวยพระกยาหารที่ไหนเป็นพิเศษอะไรไม่เกี่ยวนะคะ แต่ว่าถ้าท่านมี เป็นลักษณะของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยอาจจะเกี่ยวเป็นนโยบายรัฐได้นะคะ เพราะว่าอย่าลืมว่าสถานภาพของพระมหากษัตริย์สำหรับประเทศไทยก็คือประมุขของรัฐ ประมุขของรัฐ สมมุติเป็นสหรัฐ ประมุขของรัฐก็คือประธานาธิบดีนะ เป็นอันดับหนึ่งที่เรียกว่า บุคคลหมายเลขหนึ่งของประเทศ ถ้าเป็นระบอบประธานาธิบดีก็คือประธานาธิบดีของสหรัฐเนี่ยเป็นบุคคลหมายเลขหนึ่ง เป็นผู้นำของรัฐ แต่ถ้าประเทศเรา อันดับหนึ่งก็คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะผู้นำของรัฐนะคะ นะก็ทำหรือไม่ทำก็เป็นนโยบายสาธารณะได้ เป็นแนวทางการดำเนินกิจกรรมของรัฐบาลนะคะ ที่ผ่านมาแล้วก็เรียกว่านโยบายนะคะ ที่กำลังทำอยู่ก็เรียกว่านโยบาย ที่จะทำ ยังไม่ได้ทำก็เป็นนโยบายได้นะ อย่างสมมุติว่า มีเลือกตั้งใช่ไหมคะ จะตั้งรัฐบาลขึ้นมา แล้วก็เสร็จแล้วรัฐบาลก็ไปแถลงนโยบายในสภาบอกว่าเมื่อมาเป็นรัฐบาลแล้วจะทำอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น แต่ยังไม่ได้ทำหรอกนะ แถลงเฉยๆก่อน ตอนนั้นก็ถือว่าเป็นนโยบายแล้ว ส่วนว่าจะทำแล้ว สำเร็จไม่สำเร็จก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ทีนี้อันนี้ก็เอามาให้ดูเฉยๆแหละว่ามันมาจากไหนนะคะ ว่าศาสตร์ของที่เรียกว่านโยบายศาสตร์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากเนี่ยนะคะฮาโรลด์ ลาสเวลล์เนี่ยนะคะมีหนังสือที่เขาถือว่าเป็นจุดกำเนิดของนโยบายสาธารณะของการศึกษานโยบายสาธารณะนะคะ ก็ในปี 1951 นะนี่ก็เรียกว่านมนานมาแล้ว เราก็พัฒนาการมาเรื่อยๆ แต่จุดเริ่มต้นก็คือมาจากฝรั่งนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเรียนเนี่ยตำรามาจากฝรั่งเยอะก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ เพราะมันก็ เป็น มาจากเขานะคะ แต่ว่าเราต้องมาประยุกต์ใช้ถ้าเราอยากจะให้มันได้ผลนะ นี่ในการศึกษานโยบายสาธารณะเนี่ย วิธีการที่จะทำความเข้าใจง่ายๆ ที่เขานิยมกันก็คือว่าดูเป็นขั้นตอนกระบวนการที่เรียกว่ากระบวนการนโยบาย ซึ่งมันก็จะประกอบด้วยกำหนดนโยบายขึ้นมา เสร็จแล้วก็เอาไปปฏิบัติ แล้วก็ประเมินผล แล้วก็มีการวิเคราะห์ย้อนกลับ มันก็จะกลายเป็นวงกลมใช่ไหมเป็นลูปวนขึ้นไปพอดีนะคะ เริ่มจากที่กำหนดก่อน ปฏิบัติ ประเมิน แล้วก็ย้อนกลับ แต่ทีนี้ คุณจะต้องระวังนิดนึงว่าอันเนี้ยไอ้ที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเพื่อที่จะทำความเข้าใจว่ากระบวนการมันเป็นยังไง แต่มันไม่ใช่ว่า 1 2 3 4 แล้วมันจะต้องเป็น step ตามนั้นย้อนกลับไม่ได้นะคะ ไม่ใช่อันนี้เพียงแค่ว่าให้ง่ายกับการทำความเข้าใจ
เดี๋ยวยังไม่เสร็จเลย ที่เสร็จ
นะ
คือวันนี้มันได้ไลน์จริงมันไม่ไหว
แต่จริงๆแล้วเนี่ยในการกำหนดนโยบายในการนำนโยบายไปปฏิบัติ
เจ รูปหมดแล้ว เจ
การประเมินเนี่ยจริงๆแล้วมัน
ยังไม่ได้ส่ง
พูดจริงๆมันคือมันก็
ตัวนั้นเหลือใครอีกเหลือสองคน
มีการเหลื่อมซ้อนซึ่งกันและกัน
ก็คือมีตัวก็ไม่มี
นะอย่างการกำหนดนโยบายและการนำนโยบายไปปฏิบัติเนี่ยบางทีเรากำหนดแล้วเราเอาไปปฏิบัติ
ประมาณ
ดูท่าทางมันไม่ค่อยจะได้เรื่อง
7-8
เราก็ไม่จำเป็นต้องรอจนกระทั่งปฏิบัติเสร็จจนให้มันเจ๊งไปคาตาแล้วเราค่อยเปลี่ยนแปลงใช่ไหมแล้วเอามันไม่ได้เรื่องแฮะทำอยู่เริ่มรู้แล้วนะ
ถ้าเสร็จก็ใช้สิงหาก็พอได้แล้ว พี่คิดว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ พี่
เริ่มเก็ตว่ามันไม่ work เราก็เปลี่ยนมา
ไม่มั่นใจ พี่คง
กำหนดนโยบายใหม่ได้เลย
พูดไม่
โดยไม่จำเป็นที่จะต้อง
ถ้าไหนถ้ามาที่นี่ก็ส่งได้แล้วครับก็เท่าที่ได้
ทำมันก็ต้อง จบ อะไรกำหนดระยะเวลา
ตามงบประมาณที่ใช้ไป
10 ปีแล้วค่อยมาเปลี่ยนนะคะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เลย เพราะฉะนั้นมันอาจจะย้อนไปย้อนมาในกระบวนการต่างๆเหล่านี้นะคะ
พี่ไม่ไปเลยครับ งานเยอะ พอสมควรเหมือนกันตอนแรกผมว่าจะ
อย่างการประเมินผลนโยบายเนี่ย
ไปพรุ่งนี้ก็
มันก็เป็นลักษณะที่ว่าเรามักจะคิดว่าทำจนเสร็จแล้วค่อยประเมิน
นั่งเขียน ไปเจอ thesis อย่างเดียวก็
ซึ่งไม่จำเป็นนะ
ว่า
เวลาเราประเมินเนี่ยนะคะ แน่นอนในการทำความเข้าใจง่ายๆคือเสร็จแล้วเราก็อยากจะรู้มันได้ผลไหมก็ทำจนเสร็จแล้วเราค่อยรู้แต่จริงๆในขั้นตอนของการกำหนดนโยบายมีเรื่องของการประเมินอยู่แล้วเช่นการประเมินความเป็นไปได้ นะการศึกษาความเป็นไปได้ที่เรียกว่า feasibility study เนี่ยก็เป็นลักษณะของการประเมินเหมือนกัน ก่อนที่จะทำเราก็ประเมินแล้วว่าทำได้ไหม มันทำแล้วมันจะสำเร็จไหมอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มี เรียกว่าการประเมินความต้องการนะ need assessment คุณไม่ต้องไปสนใจภาษาฝรั่งก็ได้ก็คือว่า ไปประเมินว่าประชาชนเนี่ยสมมติเราเป็นรัฐบาลประชาชนต้องการไหมนโยบายเนี้ยนะคะ ต้องการหรือเปล่าอย่างเงี้ยก็เป็นการประเมินอย่างหนึ่งซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการกำหนดนโยบาย งั้นแม้ว่าเราจะบอกว่ากำหนดแล้วค่อยไปปฏิบัติปฏิบัติแล้วค่อยประเมินแต่ในความเป็นจริงไม่ใช่นะคะในความเป็นจริงนี่ มันผสมผสานคลุกเคล้ากันไปนะคะ ในการนำนโยบายไปปฏิบัติในระหว่างนั้นเราก็ประเมินได้ นะมันก็ประเมินได้ว่าในขณะกำลังทำเนี่ยไม่ใช่ว่าเราต้องรอจนเสร็จเราก็ ทำไปประเมินไปบางทีประเมินทุก3เดือนใช่ไหม3เดือนประเมินทีหนึ่งว่ามัน work ไม่ work อย่างเงี้ยนะคะ แต่อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของการที่มันเรียงให้ดูว่ากระบวนการนโยบายโดยคร่าวๆเพื่อการทำความเข้าใจเนี่ยนะคะอย่างเงี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำความเข้าใจง่ายเพียงแต่ว่าถ้าเรา ทำความเข้าใจแล้วเราต้องตระหนักว่ามันไม่ใช่กระบวนการแบบซื่อๆ1 2 3 4แล้วต้องเรียงไปตามนั้นเสมอไปนะคะ ทีนี้ หัวเรื่องมันเกี่ยวกับเรื่องตัวแบบนะตัวแบบใช่ไหมคะตัวแบบของนโยบายสาธารณะมันมีเยอะแยะมากมายก่ายกองมากมายเลยนะคะแต่ว่าอาจารย์ยกมาให้ดูบางส่วน อันนี้ก็เป็นตัวแบบชนชั้นนำตัวแบบชนชั้นนำเนี่ยมันจะเหมาะกับการ อธิบายนโยบายสาธารณะของประเทศที่ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยเท่าไหร่ก็คือถูกครอบงำโดยชนชั้นนำในการกำหนดนโยบายประชาชนไม่ค่อยเกี่ยว ตัวแบบนี้เขาก็จะบอกว่านะนโยบายเนี่ยมันผลิตขึ้นมาโดยชนชั้นปกครองนะผลิตเสร็จก็ส่งมาให้ประชาชนรับรู้ อย่างเงี้ยนะคะก็อันนี้ก็เป็นตัวแบบหนึ่งซึ่ง ใช้ในการอธิบายได้ว่านโยบายมาจากไหน ส่วนมันจะดีหรือไม่ดีมันก็ไม่ดีหรอก <laughs> ตัวแบบนี้ก็คือไม่ใช่สิ่งที่มันจะดีว่ามันควรจะเป็นอุ๊ยมันมีตัวแบบมาแล้วเราจะต้องทำตามตัวแบบไม่ใช่ตัวแบบมันเป็นแค่สิ่งที่อธิบายว่ามันเป็นยังไงนะคะเช่นประเทศนี้ นโยบายของประเทศนี้เนี่ยอยู่ในรูปแบบที่อธิบายได้โดยลักษณะของชนชั้นปกครองเป็นคนกำหนด แต่ว่าถ้าคุณเอาตัวแบบนี้ไปอธิบายปรากฏการณ์ของประเทศอื่นมันอาจจะอธิบายไม่ได้เลยก็ได้มันก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ
ถ่ายรูปยัง
อันนี้เป็นตัวแบบอีกแบบหนึ่งนะคะเขาแจก เขาเรียกว่าอะไร แจกหรือเปล่า อันเนี้ย เป็นเอามาให้ดูเฉยๆว่าตัวแบบมันมีมากมายก่ายกองนะตัวแบบตามหลักเหตุผลก็หมายถึงว่าเวลาที่เรากำหนดนโยบายเนี่ยบางที นะอันนี้มองในแง่ดีก็คือเป็นไปตามหลักการเหตุผลว่า มีการนำข้อมูลต่างๆมาวิเคราะห์โดยละเอียดนะคะมีการกำหนดให้น้ำหนักต่างๆนะคะเตรียมทางเลือกวิเคราะห์ทางเลือกอะไรต่างๆดูว่าแต่ละทางเนี่ยมีผลประโยชน์ยังไงทางที่1ดีกว่าทางที่2ทางที่2ดีกว่าทางที่3เพราะฉะนั้นจึงเลือกทางที่2อะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องของตามหลักเหตุผลอาจจะมีการคำนวณ cost benefit analysis นะคำนวณผลตอบแทนว่ามันจะคุ้มไม่คุ้ม อันนั้นก็แบบหนึ่งนะคะ และตัวแบบอื่นๆก็มีอย่างเช่นตัวแบบส่วนเพิ่มนะเปลี่ยนแปลงจากเดิมบางส่วนบางทีไม่ได้เป็นเหตุเป็นผลเท่าไหร่แต่ว่าปีที่แล้วให้งบมา10ล้านปีนี้สมมติงบกำจัดยุงลายปีนี้ยุงลายระบาดเพิ่มขึ้นให้ไป12ล้านละกันอะไรเงี้ยนะคะเพราะนั้นมันก็ไม่ได้ต้องมาวิเคราะห์ยุงลายอะไรโดยละเอียดอีกรอบนึงแต่ว่ามีพื้นฐานมาจากปีที่แล้วมันก็จะอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะส่วนเพิ่มขึ้นมานะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงนิดๆหน่อยๆแต่ยังคงกำจัดยุงลายเหมือนเดิมนี่เป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของตัวแบบซึ่งเราสามารถที่จะใช้อธิบายนะคะ ปรากฏการณ์เกี่ยวกับนโยบายสาธารณะในประเทศต่างๆแล้วแต่ว่า ในประเทศนั้นหรือว่าในกรณีนั้นๆเนี่ยตัวแบบไหนมันจะอธิบายได้ดีเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะใช้ตัวแบบนี้
วิชานโยบายสาธารณะนี่ใครสอนพี่เกียรติ
ตัวแบบนี้หรือตัวแบบนี้
มี จะมี บางทีสายก็ไม่รู้เขามีบางที
ไม่มีตัวแบบใดที่เป็นตัวแบบที่ดีที่สุด
แล้วพวกนี้พี่ก็สอน
สำหรับทุกเรื่องทุกราวทุกกรณีทุกสถานการณ์อธิบายได้หมดเหมือนกับ
แต่เด็ก มันพวกนี้มันไม่ได้เรียน ยาว
ยาครอบจักรวาลไม่ใช่
ปีสอง แค่ป.โท
ไม่มีนะคะ
แต่เด็กป.โทไม่ได้เรียน
ตอนนี้เราผ่าน จากยุค one best way มาแล้วเราไม่มีอะไรที่มันดีที่สุดอีกแล้วนะคะมีแต่ว่ามันดีที่สุดสำหรับอะไร
ป. โทพี่ก็สอนอยู่ ไม่ใช่ พี่เขาบริหาร เฮียที่มาสอนอะไรสอน
หรือมันดีที่สุดสำหรับกรณีไหนเช่น
เออแกสอนได้หมด
ตัวแบบนี้ดีที่สุดในการอธิบาย
แต่พี่ก็
นโยบาย กอไก่ซึ่งเกิดขึ้นในประเทศขอไข่เนี่ย
เจอเขาละเจอเขาที่สอน
แต่ว่านโยบายนี้ปรากฏว่าสามารถอธิบายได้ดีกว่าสำหรับนโยบายคอควายซึ่งเกิดขึ้นในประเทศงองูอะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้น
เราไปคุย เดี๋ยวนี้เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องรัฐศาสตร์ละ สวัสดีครับพี่
ตัวแบบทุกตัวแบบไม่มีตัวแบบที่ว่าเอามาประกวดกันแล้วมีตัวแบบใดตัวแบบหนึ่งที่ชนะเลิศดีที่สุดไม่ใช่
มีเว็บไซต์เขาด้วย เขาอยู่ใน Destination
มันเพียงแค่เป็นสิ่งซึ่งนักวิชาการคิดขึ้นมา
แต่ยังไม่บอกนะว่าเป็นพวก
แล้วก็ใช้ในการอธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคม แล้วแต่ว่าตัวแบบไหนจะสามารถอธิบายได้ดีกว่ากันในกรณีใดกรณีหนึ่งนะเราเลิกความคิดที่ว่ามันจะต้องมีตัวแบบชั้นเลิศตัวแบบเดียว เลิกไปได้แล้วไม่มีนะคะ แล้วก็ไม่มีว่าอุ๊ยตัวแบบนี้มันคิดมาตั้งแต่ปี เก่าแล้ว30 ปีแล้วเราโยนตัวแบบนี้ทิ้งไปเถอะอะไรเงี้ยไม่มีมันไม่มีตัวแบบอะไรที่แบบเราต้องโยนทิ้งเพราะว่าไอ้ตัวแบบเก่าๆเนี่ย มันอาจจะยังใช้อธิบายได้การที่เราจะโยนอะไรทิ้งไปเนี่ยมันไม่ได้ว่ามันเก่าแล้วเราโยนทิ้ง เราจะโยนมันทิ้งไปก็ต่อเมื่อมันใช้อธิบายอะไรไม่ได้เลย ไม่มีประโยชน์เราก็ทิ้งบางอย่างมันเก่าแต่มันยังใช้ได้มันยังอธิบายได้ดีเนี่ยอย่างตัวแบบชนชั้นนำเนี่ยนะคะ มันคิดกันมาตั้งนมนานแล้วแต่ว่าในบางประเทศเนี่ยมันก็ยังถูกครอบงำโดยชนชั้นนำอยู่ชนชั้นปกครองอยู่มันก็ยังอธิบายได้อยู่ก็ใช้ต่อไปนะคะ ไม่จำเป็นต้องโยนอะไรทิ้งนะ อันนี้เอามาให้ดูว่าตัวแบบต่างๆนี่นะคะมันก็จะมีเส้นโยงอะไรกันมากมายก่ายกองนี่นะคะเป็นเหตุเป็นผลเนี่ยนะคะมันมีตัวแบบในทุกๆขั้นตอนของกระบวนการนโยบายนะเมื่อกี้เราพูดถึงกระบวนการนโยบายมีเรื่องของการกำหนดนโยบายใช่ไหมการปฏิบัติการประเมิน ในขั้นตอนของการกำหนดนโยบายมันก็จะมีตัวแบบเกี่ยวกับการกำหนดนโยบาย ของมันเยอะแยะมากมายในขั้นตอนของการนำนโยบายปฏิบัติก็มีตัวแบบที่เกี่ยวข้องกับการนำนโยบายไปปฏิบัติเป็น10 10 10ตัวแบบนะคะการประเมินผลก็มีตัวแบบของมันทุกขั้นตอนมีตัวแบบของมันและทุกๆตัวแบบก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะ ดังนั้นเอามาให้ดูเฉยๆว่าตัวแบบมันมีมากมายไปหมดนะคะ อย่างอันนี้ก็เป็นตัวแบบเกี่ยวกับการนำนโยบายปฏิบัติซึ่งเขาก็จะพูดในแง่ที่ว่า ผลของการนำนโยบายไปปฏิบัติเนี่ยเกิดขึ้นมาจากเหตุอะไรเช่นถ้าทรัพยากรเพียงพอเหมาะสมนะคะ มีอะไรล่ะ หน่วยปฏิบัติมีลักษณะที่เหมาะสมเศรษฐกิจสังคมเอื้ออำนวยสภาวะการเมืองไม่ปั่นป่วนวุ่นวายอย่างเงี้ยก็ส่งผลนะพวกนี้นำนโยบายไปปฏิบัติมันก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะ หรือ อันนี้เป็นตัวแบบเกี่ยวกับการ ทำไมมันดูไม่ค่อยสวยนะคะ มันดูเลื่อนๆไปนิดนึงนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะก็คือเป็นตัวแบบเกี่ยวกับการประเมินผลนะคะ ส่วนมากเวลาที่เราคิดตัวแบบเนี่ยนะคะ ใครๆก็คิดได้คุณเองก็คิดได้คุณจะอยู่ปริญญาตรีปริญญาโทอะไรเงี้ยหรือปริญญาเอกก็ตามคุณสามารถคิดตัวแบบของตัวเองขึ้นมาก็ได้ไม่มีใครก็ว่าอะไรไม่ผิดกฎหมายเพียงแต่ว่าตัวแบบมันจะอธิบายอะไรได้ไหมคิดมาแล้วอธิบายอะไรไม่ได้สักอย่างก็เป็นตัวแบบที่ไม่ได้เรื่องนะคิดขึ้นมาแล้วมันอธิบายได้ก็ใช้ได้นะคะนั้นตัวแบบนี้ก็คิดไปได้เรื่อยๆแหละมีมากมายก่ายกองนะคะ
เรียนหลักสูตรทหารพม
นี่ไอ้เจ้าตัวแบบมากมายก่ายกองเนี่ย
จะมี
มันก็พัฒนามา
ที่พม
นะมีคนนู้นคนนี้คนนั้นคิด
ปโท
นี่มันก็จะมีตัวแบบซึ่งถือว่าใหม่หน่อยนะคะซึ่งอาจารย์เลือกมาตัวแบบหนึ่งนะคะ
ยังอยู่ครับ ปีหน้าก็ ปรับไปเป็น รมแล้วครับ
ก็คือ ตัวแบบ
หน้า
กระแสนโยบายนะคะของ
รม ปี
Kingdon เนี่ยนะคะก็ 1995ดูใหม่นิดนึงนะคะ
ปี มันถูกบีบมาเนาะใช่ใช่
อันนี้ แล้วก็มีตัวแบบที่เขาแปลมาว่าการผสมผสานการผลักดันนะคะ 1991 อันนี้เราก็มาดูแค่อันเดียวกันละกันเพราะว่าอาจารย์ก็คิดว่าเวลามันน้อยเราจะได้มา
จากเกณฑ์ใหม่ เราก็ออก ไปสู่ ตอนนี้เข้ามาพวกแบบ ลูกศิษย์ ทหาร ที่
ดูอันนี้ให้มัน
บิ๊กๆหน่อยแถบ
รู้เรื่องรู้ราวไปสักอันหนึ่งนะคะ
ที่โล่ แถบที่เขามาลง
อันนี้เป็นตัวแบบที่เป็นตัวแบบใหม่
อ๋อ ก็มี
ทีนี้ลักษณะแตกต่างระหว่างตัวแบบใหม่กับตัวแบบยุค
ใช่ มันจะมีกองทหารเข้ามา
โบราณ เดิมๆเดิมๆของเราเนี่ยนะคะมันเป็นยังไง
เอาตำแหน่งเขาเลย
ตัวแบบเดิมๆของทางนโยบายสาธารณะเนี่ยมักจะเป็นตัวแบบที่มีพื้นฐานมาจาก
อ๋อ ผมอยากขอคุยเขา
คณะรัฐศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องการเมือง
แผนการเมืองเลย
เพราะว่าพื้นฐานโดยแท้จริงของ
เอานี้เอาเชิญพี่เชิญ เป็น โทวิเชียรเป็น
รัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยมันมาจากรัฐศาสตร์อีกทีหนึ่งคือถ้าคุณจะดู
ผบ ของ แล้วก็เป็นผบของจังหวัดเราด้วย
วิวัฒนาการเนี่ยเราจะมีคณะรัฐศาสตร์มาก่อนใช่ไหม
เออน่าสนใจ
เสร็จแล้วก็ค่อยมามี
คุณโทวิเชียรเหมือนเราเคยมาพูดว่า
สาขาย่อยที่เรียกว่าสาขาวิชาเอกในรัฐศาสตร์อย่างเช่น
อ๋อ ถ้าอย่างนี้พี่ไปติดต่อได้แล้วใช่ไหม
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศการบริหารภาครัฐหรือว่ารัฐประศาสนศาสตร์
เออ เบอร์อาจารย์ได้แล้วก็
มีเรื่องการปกครอง ทีนี้พอวิวัฒนาการผ่านไปเนี่ยไอ้สาขาย่อยของวิชารัฐศาสตร์ที่เรียกว่าการบริหารงานภาครัฐ
ผมขอเชิญเขา คือคน
บริหารรัฐกิจหรือรัฐประศาสนศาสตร์เนี่ยสามชื่อเรื่องเดียวกันนะคะในที่สุดมันก็พัฒนาออกมากลายเป็นคณะ
โทวิเชียรชัย ใช้ประกัน
เช่นเป็นคณะรัฐประศาสนศาสตร์อย่างนี้เป็นต้น
เขาตำแหน่งเขาตอนนี้เป็นผบ
แล้วพอมาเป็นคณะแล้วในรัฐประศาสนศาสตร์เองมันก็มี major หรือว่าสาขาวิชาย่อยของมันอย่างเช่นองค์การนะคะ
เกษียณแล้ว อยู่ในระเบียงการวงการทหาร
บริหารทรัพยากรมนุษย์อย่างเงี้ยนะ
ก็โทของเราใช่ไหม
ท้องถิ่นนะหรือว่าบริหารงานยุติธรรม และก็มีนโยบายสาธารณะเป็นสาขาวิชาเอกอยู่ในรัฐประศาสนศาสตร์อีกทีหนึ่ง
แต่ว่าในบอกใน จะประสาน ได้ได้
มันก็จะต่อมันอย่างนี้นะคะ
แล้วอีกสักคนสองคนที่ว่า
นั้นในขั้นตอนแรกๆของตัวแบบต่างๆเนี่ยมันก็เลยมีพื้นฐานมาจากทางรัฐศาสตร์
ก็น่าสนใจ ใช่ แล้วแบบ
นะเป็นเรื่องของการเมือง เป็นเรื่องของกฎหมายนะว่า
ขอคุยได้
มันกำหนดนโยบายมันต้องมาผ่านกระบวนการตามขั้นตอนกฎหมายอย่างนี้อย่างนี้
เดี๋ยวซีไปนู่น
หรือว่ามันมีอิทธิพลทางการเมืองอย่างนี้อย่างนี้
เดี๋ยวพี่ดูถามอาจารย์โท
แต่ตัวแบบใหม่ๆนะคะทางรัฐประศาสนศาสตร์ที่เกี่ยวกับนโยบายสาธารณะเนี่ย
เอออาจารย์โท แล้วก็ผมก็เบอร์ อาจารย์สมัยคน
ไม่ได้เป็นพื้นฐานมาจากเฉพาะรัฐศาสตร์หรือว่ากฎหมายอีกแล้ว
พี่ติดได้มือถือผมคนเดิมนะคนเดิม
เราได้รวม
ผมก็เบอร์อาจารย์
สาขาวิชาอื่นๆเข้ามาอย่างเช่นจิตวิทยา
บอกได้เลยฝากถาม
นะเรื่องขององค์การพฤติกรรมศาสตร์นะคะ
สองคน โอเคครับ
สังคมศาสตร์อะไรต่างๆเราก็รวมๆเข้ามาหมด
เพราะว่าผมแต่ผมคุยกับคนพวก
เรียกว่าบูรณาการ
กลุ่มนักวิชาการ
นั้นตัวแบบใหม่ๆเนี่ย
แล้วพอมีปัญหาเขาแบบ
จะมีลักษณะที่เด่นของมันก็คือ
เขาติดต่อเองได้
ตัวแบบใหม่แทบทั้งหมดก็คือจะเป็นลักษณะผสมผสานความรู้ของสาขาวิชาต่างๆนะแนวความคิดหลากหลายออกมาสังเคราะห์จนได้มาเป็นทฤษฎีของตัวเอง
ก็เสื้อเหลืองเสื้อแดง เสื้อแดงเนี่ยก็ได้เบอร์เขาชื่อพานุกิจ พานุกิจของเราเสื้อแดงนี่อาจารย์
เพราะฉะนั้นพอเรา
เพราะว่าจะไป
มีเรียกว่าองค์ความรู้มากขึ้นเนี่ยนะคะ
การเชียงใหม่ อาจารย์ไพโรจน์ไปแล้ว
เราเอาความรู้มาจากสาขาต่างๆเนี่ย
แต่เสื้อเหลืองอะ
ทฤษฎีมันจะซับซ้อนมากขึ้น
เสื้อเหลือง พี่โม
นะทฤษฎีมันจะซับซ้อนมากขึ้นทีนี้เรามาดูเฉพาะตัวแบบ
เสื้อเหลืองไม่ค่อยโผล่ เออใช่
กระแสนโยบายของคิงดอนเนี่ยนะคะ
ไม่กระแสแบบ
มันพัฒนามาจากตัวแบบถังขยะซึ่งฟังดูชื่อน่าเรียนมากเลยนะ
แกเคยขึ้นไปพูดกับพันธมิตร
เป็นตัวแบบถังขยะ
ไม่มีใครนั้นขึ้นเวทีให้เขา
คุณอย่าคิดว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นมาใหม่อยู่ๆก็แบบมีคนคิดอะไรขึ้นมาใหม่ได้ในโลกนี้ไม่ใช่ ส่วนมากแล้วมันก็
แล้วถ้าอาจารย์ไพโรจน์แก
ต่อกันมานะคะค่อยๆต่อค่อยๆพัฒนากันมา
แกออกทีวีถูกปะ
เหมือนสมัยก่อนเรามีเกวียนใช่ไหม
ออกทีวี ทำจากรายการนะ อ๋อแต่
เรามีเกวียนเสร็จแล้วเราค่อยมีรถ
แล้วลองคุย
เสร็จแล้วเราค่อยมีรถสปอร์ตเนี่ยแล้วเราค่อยมีรถแข่งแล้วเราค่อยมียานอวกาศอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่อยู่ๆมียานอวกาศเลยมันเป็นไปไม่ได้นะ
เอาสถานที่ดูให้นะ ฝากที่ โอเคพี่ สองคน
นั่นก็เหมือนกันตัวแบบต่างๆมันก็พัฒนาต่อๆกันมา
แต่เดี๋ยวเรื่องหน้านิดนึง จริงแล้ว
ตัวแบบอันนี้เนี่ยมันก็มาจากตัวแบบที่มีคนอื่นเขาคิดอีกทีนึงเนี่ยโคเฮนกับคณะก็ไปคิดมาเป็นตัวแบบถังขยะ
ทหาร ถ้าเอาจริงๆผมก็พอเข้าใจว่าเขา มีแนวมองเรื่องต่างๆอย่างไรแต่ว่า
ไอ้ตัวแบบถังขยะเนี่ยนะคะมันหมายความว่ายังไง
มันไปเขียน รายงานนะฮะ
คือในสมัยก่อนเนี่ยเขาคิดว่านโยบายสาธารณะมันต้องเป็นอะไรที่เป็นระเบียบแบบแผนใช่ไหมเข้ามาสู่ครม.
เราก็ต้องการอ้างอิง personal interview
เข้าไปสู่รัฐสภา มีการร่างกฎหมายออกมา ประกาศใช้ณวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่ใช่ไหม 1 1 2 3 4 อย่างเงี้ยนะคะ ข้าราชการทำเรื่องเสนอมาอะไรเงี้ยนะคะ แต่ว่าตัวแบบถังขยะนี่บอกไม่ใช่นะ ตัวแบบถังขยะบอกว่านโยบายสาธารณะมันไม่ได้เกิดมาเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนั้น มันเกิดมาจากว่าเหมือนกับคุณเข้าประชุมอะ เวลาคุณเข้าประชุมนักศึกษาประชุมกันก็ตามนะ สมมติว่าคุณจะกำหนดนโยบายจัดงาน ปาร์ตี้ ของคณะของเราขึ้นมา แล้วก็มีนักศึกษาหลายๆคนเข้ามาปุ๊บ เราจะกำหนดนโยบายจัดงานปาร์ตี้รูปแบบของงานเราจะเป็นยังไง จริงๆแล้วมันก็ขึ้นอยู่ว่าใครเข้าประชุมใช่ไหม ส่วนหนึ่งก็คือว่าคนนี้เข้าประชุมเราก็อาจจะออกมาเป็นแนวพิธีทางศาสนาก่อน เราจะเลี้ยงพระก่อนอะไรเงี้ยนะคะ แต่อีกคนเข้าประชุมเนี่ยบอกว่าไม่ต้องเลี้ยงพระ เรามาเลยแต่งแฟนซีมา อีกคนมาบอกว่าเราเอามีเบียร์สดเป็นหลักอะไรเงี้ยนะ อย่างอื่นไม่สำคัญอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดถึงตัวแบบถังขยะเนี่ย เขาก็มองในแง่ที่ว่านโยบายสาธารณะเนี่ยบางทีมันไม่ได้มีความเป็นเหตุเป็นผล หรือว่าเป็นระเบียบเรียบร้อย มันขึ้นอยู่กับว่าความคิดต่างๆเนี่ยมันรวมกันมาเหมือนคุณทิ้งสิ่งต่างๆลงไปในถังขยะ มีหนังกระติกมั่งกล่องนมมั่งนะคะ เศษกระดาษมั่งตั๋วรถเมล์มั่งอะไรเงี้ยรวมๆอยู่ แล้วบางทีบางอย่างในถังขยะนั้นนะผสมไปผสมมามันก็ออกมาเป็นนโยบายขึ้นมาได้นะคะ บางทีนโยบายกำหนดไปแล้ว ปรากฏว่าที่ประชุมพักเบรกไปเข้าห้องน้ำ นะไปกินข้าวกลางวัน เดี๋ยวบ่ายเราประชุมกันต่อว่าเราจะจัดงานปาร์ตี้ยังไงดี ปรากฏว่าไอ้คนที่มาประชุมภาคเช้ามันไม่มา มันกินข้าวเสร็จมันไปเรียนไหนก็ไม่รู้อีกวิชาหนึ่งมันไม่เข้า คนที่เข้าประชุมภาคบ่ายกลายเป็นอีกชุดหนึ่ง ก็เปลี่ยนนโยบายใหม่หมดเลย คือเหมือนหนึ่งรัฐบาลแล้วออกไปแล้วเปลี่ยนรัฐบาลใหม่นะคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราบอกว่านโยบายสาธารณะมันช่างเป็นเหตุเป็นผลซะเหลือเกิน มีความเป็นระเบียบแบบแผนซะเหลือเกินเนี่ย คุณประชุมตอนเช้ากับตอนบ่ายเนี่ยมันก็ต้องเหมือนกันแหละ ในที่สุดคุณวิเคราะห์มาคุณต้องรู้ว่าจะจัดปาร์ตี้แบบไหนดีที่สุด แต่จริงๆไม่ใช่ เขาก็บอกว่ามันก็มีหลายเรื่องอย่างเช่นอารมณ์ความรู้สึก ทัศนคติของคนนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นลักษณะของเหมือนกับเป็นถังขยะนะ ตัวแบบนี้เขาก็จะมองแบบนั้น ทีนี้ อะไรล่ะ คิงดอนเนี่ยเขาก็เอาไอ้ตัวแบบถังขยะเนี่ยมาพัฒนาต่อเป็นตัวแบบกระแสนโยบาย ก็บอกว่า มันก็มีลักษณะเหมือนกับหลอมรวมหลายๆอย่างรวมกันเหมือนกับทิ้งของไปในถังขยะเหมือนกันนะ แต่ว่ามันพอจะแยกแยะได้นะคะ มันพอจะแยกแยะออกมาได้เป็น3กระแส เขาก็บอกว่า กระแสที่มันออกมาเป็นนโยบายสาธารณะเนี่ยมันประกอบด้วยกระแสของปัญหาอันหนึ่งก่อน นะ แล้วก็มีเรื่องกระแสนโยบาย แล้วก็กระแสของการเมือง 3กระแสเนี่ยต่างคนต่างมาแล้วมาเจอกันนะคะ อย่างกระแสของปัญหาเนี่ยเขาก็จะมีการศึกษาลงไปในรายละเอียดว่า ปกติทั่วไปนโยบายมันต้องเกิดมาจากมีปัญหานะโดยทั่วไปแล้วมันมีปัญหา เรา เราอะไรล่ะ ไม่มีคนทำความสะอาดเราจะมีนโยบายการทำความสะอาดยังไงนะคะเรามีปัญหาเรื่องของนักศึกษาเราไม่เก่งภาษาอังกฤษเราจะมีนโยบายแก้ปัญหายังไงอะไรเงี้ยนะคะ สอบตกออกไปเลยหรือว่าเราจะมีคอร์สซ่อมเสริมหรือว่าเราจะยังไงเนี่ยนะคะนั้นพอมีปัญหาปุ๊บมันถึงจะนำไปสู่นโยบายทีนี้ในเรื่องของกระแสของปัญหาเขาก็คิดวิเคราะห์ออกมาว่าอะไรล่ะที่ทำให้เกิดความสนใจปัญหาขึ้นมา ปัญหามันมีมากมายก่ายกองนะคุณสมมติพูดปัญหาของประเทศไทยเนี่ยเด็กขาดสารอาหารก็มีใช่ไหมติดเอดส์ก็มีนะคะโสเภณีก็มีเอาเฉพาะเรื่องเด็กเนี่ยนะคะเร่ร่อนก็มี ทำไมบางขณะโอกาสเราสนใจปัญหาเด็กเร่ร่อนแต่เราไม่สนใจปัญหาเด็กขาดสารอาหารทำไมบางขณะรัฐบาลมีนโยบายเกี่ยวกับเด็กขาดสารอาหารแต่ไม่ได้สนใจเด็กเร่ร่อนอย่างเงี้ยทั้งๆที่ปัญหามันก็มีหมดอะนะคะ ตรงนี้ก็เพราะว่า เขาก็บอกว่าเวลาที่เราบอกว่าเราจะสนใจปัญหาอะไรความสามารถของคนเนี่ยมันไม่สามารถจะสนใจทุกอย่างได้พร้อมกันความสามารถของรัฐบาลก็เหมือนกันไม่สามารถจะตอบสนองปัญหาทุกปัญหาได้พร้อมกันหมด อย่างน้อยที่สุดปัญหาแรกคือไม่มีงบประมาณพอจะดำเนินการคนก็ไม่พอนะคะนั่นก็จะมีการเลือกว่าเราจะสนใจปัญหาอะไรนี่ปัญหาที่จะได้รับความสนใจเนี่ยมันก็มีตัวที่จะบ่งบอกว่า อันนี้แหละเป็นตัวที่นำไปสู่ว่าจะสนใจสิ่งนี้เพราะว่ามันมีตัวชี้วัด ตัวชี้วัดนี่ก็คืออะไรวัดขนาดของปัญหาปัญหาขนาดใหญ่นะก็จะได้รับความสนใจใช่ไหมคะปัญหารุนแรงก็จะได้รับความสนใจ มันก็จะมีตัวชี้วัดอย่างเช่นนะ อัตราการ ระดับของการขาดสารอาหารมันจะแบ่งเป็น3ระดับใช่ไหม